ครับผม GZ Neo กันซีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเข้าร่วมกิจกรรม GZ Neo Most Wanted นะครับผม พอในช่วงเวลากิจกรรมที่เริ่มแล้วเนี่ยนะครับ ให้ น้องๆหรือเพื่อนๆนะครับ เข้าไปใน Fanpage ของ GZ หรือว่า BBS ของ GZ Neolution eSport นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ พอเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อรอฟังประกาศนะครับว่าเราจะเริ่มกิจกรรมในห้องไหนเซิร์ฟไหน เวลาอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ พอได้แล้วเนี่ยให้เข้าไปในห้องเพื่อเตรียมตัวไล่ล่าฟันเหล่า GZ เลยนะครับ มาถึงเนี่ยเราก็ตามหาเลยครับ พอเจอแล้วเราก็ฟันให้ตายครับ พอตายเสร็จให้เรากด F8 นะครับ เพื่อเซฟภาพ ปึ๊บ เรากด F8 เรียบร้อย เข้ามา ก็มา เซฟภาพนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับให้เห็นชื่อนะครับ พอได้แล้วเนี่ยให้เรามาโพสต์ไว้ใน Fanpage ของ GZ Neolution วิธีโพสต์นะครับเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เราใส่ชื่อกิจกรรม แล้วก็ใส่ชื่อตัวละครของเราเองในเกมนะครับ เราเข้ามาเราเลือกรูปนะครับ แล้วก็ทำการโพสต์ใส่ชื่อไปเลย ปึ๊บแล้วก็กดได้เลยครับ ใครที่เป็น 5 ท่านแรกนะครับ รับรางวัลไปเลย AUG Back 7 วันนะครับ เอาไปใช้กันขำๆกันเลยจ้า